nutpintochannel สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตนะครับวันนี้จะมาเล่นเกมที่หลายคนเรียกร้องให้ผมเล่นเหลือเกินนะครับนั่นก็คือ agario นะครับอันนี้ฝรั่งเขาพูดมาผมไปฟังเขานะเขาพูดอย่างนี้ว่า agario นะครับแต่จริงๆชื่อมันก็คือ agar.io นะครับหรือว่า agar.io ผมก็ไม่รู้มันเรียกอะไรนะครับแต่ผมเรียกว่า agario แล้วกันนะครับฟังดูเหมือนชื่อแบบลาตินเบาๆนะครับเกมนี้เป็นเกมแนวเอ่อ casual casual คือเล่นเพลินๆนะครับก็คุณจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่ต้องกินจุดเล็กไปเรื่อยๆจนตัวใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็พยายามทำตัวให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่ใหญ่ได้นะครับเกมนี้เล่นกันหลายร้อยคนเลยทีเดียวนะครับเซิร์ฟเวอร์ที่เลือกให้เล่นเนี่ยก็มีตั้งแต่เอ่อเอเชียยุโรปอะไรบ้าบอคอแตกว่าไปวันนี้เราจะต้องตั้งชื่อตัวละครของเราก่อนนะครับตัวเป็นจุดกลมๆผมจะตั้งชื่อว่าเม็ด ไม่ใช่เม็ดละมุดนะครับเม็ด เม็ดละมุนนะฟังดูกลมกล่อมถ้าพร้อมแล้วลุย เราเกิดเป็นเม็ดละมุนสีชมพูน่ารักเชียวละ นะครับในเกมก็จะมีพวก ลูกบอลลูกใหญ่ๆนะครับคอยไล่กัดเรานะครับ ถ้ามันกินเราได้เราก็จะตายแล้วก็ต้องไปเริ่มใหม่แบบนี้ยังยังอยู่ยังอยู่nutpinto เนี่ยครับดูครับ ชื่อจีน เกาหลีมีทุกสัญชาติเลยนะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึง เราพยายามหาพันธมิตรเป็นคนไทยก่อนนะครับ เกมนี้เล่นง่ายๆครับลากเมาส์ไปอย่างเดียวแล้วก็จะมีการแยกร่างออกไปเพื่อกินลูกเล็กกว่าด้วยแต่เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูในลำดับต่อไปนะครับเพราะว่าลูกเรายังใหญ่ไม่พอจะแยกร่างได้แยกออกไปก็กลายเป็นอาหารให้คนอื่นเปล่าๆนะครับ เอ่อการแยกร่างมีสองแบบด้วยกันในเกมนี้ หนึ่งคือแยกออกไปครึ่งหนึ่งเลยเพื่อไปกินนะครับอีกวิธีนึงการฟีดคนอื่นด้วยการยิงเป็นเม็ดเล็กๆออกไป นี่โคตรใหญ่ครับชื่อดีนี่คือที่สองของเซิร์ฟเวอร์นะครับขนาดลูกบอลนี่คือที่สองของเซิร์ฟเวอร์เป้าหมายของผมวันนี้ผมจะขึ้นไปติด top สิบนะครับเย็ดแค่ แค่ฟังดูก็ดูยิ่งใหญ่แล้วครับถ้าเม็ดละมุนขึ้นไปติด top สิบได้แล้วก็ ออกดีกว่า อย่าเข้าไปอยู่ท่ามกลางฝูง สัตว์หิวกระหาย เราคน กินได้ปะวะ โอ้มันรวมกลับแล้วครับ รู้สึกวันนี้จะมีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะแถวนี้อันตรายจริง เกมนี้สามารถหลบได้ด้วยนะครับเราเข้าไปหลบใน อ้าว ไม่ได้แดกกูหรอกยากหน่อยนะจ๊ะเพราะฉันคือเม็ดละมุนนี่ครับเข้าไปซ่อนในลูกเขียวๆได้นะครับน่านไง ลูกเขียวๆอันนี้สาธิตให้ดูนะครับไม่ได้แกล้งโง่ ลูกเขียวๆเอ้ยคนไทย อะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะไอติมอุ่นบ๊ายบายบ๊ายบาย เป็นเพราะไอติมอุ่นแท้ๆลูกเขียวๆพวกนี้ครับถ้าสมมติว่าเรามีขนาดใหญ่เกินไปแล้วไปโดนลูกเขียวๆมันจะแตกออกครับนั่นเป็นโอกาสที่คนอื่นจะแดกเราได้อย่างรวดเร็วชื่อนี้เป็นอัปมงคลเปลี่ยนชื่อก่อนไปไกลๆกู เป็นการบอกให้รู้ว่าไม่อยากยุ่งกับใครนะครับรักสันโดษไปไกลๆกูกลับมาเริ่มใหม่ครั้งหนึ่งครั้งนี้สีเหลืองนะเป็นสีที่ เป็นมงคลนะครับเหมือนขี้เลยไปไกลๆกูนะฮะเล่นไปก็จะได้กลิ่นก้อนขี้ก้อนนี้จะโตขึ้นไปเรื่อยๆไปไกลๆกูตอนนี้เป็นแค่เม็ดหนองนะครับยังเน่าไม่เต็มที่ถ้าเน่าเต็มที่จะกลายเป็นขี้ทันทีเลยไปไกลๆกูนี่ฮะ ขอเซลหน่อยไปไกลๆกู ตัวสื่อสารกันผ่านชื่อนะครับ <laughs> มุ่งหน้าลงทางใต้ไปสู่แกนไลน์กันดีกว่าต้องติด top สิบให้ได้ครับ <laughs> คนเล่นมีเป็นร้อยนะครับผมไม่รู้ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าผมยังไม่ติด top ร้อยอะตอนเนี้ยเอ้ยใจเจี้ยนนี่ฮาวไปไกลๆกู อย่าสงสัยจะฟังไม่รู้เรื่องเฮ้ยนี่คนญี่ปุ่นนี่หว่าไม่ภาษาจีน ว้า อาริกาโตโกไซมัส เกมนี้มันจะมีสุด map เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะกดผิด ไปกดย่อหน้าต่างเมื่อกี้เราแดกลูกเล็กไปลูกนึงครับ เสียใจด้วยจริงๆ ทีมไทยให้หนึ่งเซลล์ครับ <laughs> ส่งมาดิไม่เห็นส่งให้กูเลย Eat me my shit ได้เลยอาฮะ eat my shit ขอกินหน่อย ไม่ยอมให้กินครับคือลูกใหญ่จะเคลื่อนที่ช้ากว่าลูกเล็กนะครับเพราะฉะนั้นต้องแบบจังหวะพอดีจริงๆมันจะมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ ดูดให้พวกเราเข้าหากันปิก้าครับเฮ้ยปิก้าจะใหญ่ขึ้นแล้วหนีตัดสินใจแยกร่างหนีเลยครับเพื่อความเร็วครับเพิ่มความเร็วครับ คือถ้าเราแยกตัวปุ๊บมันก็จะเร็วขึ้นนะครับแต่ว่า ต้องใช้เวลาในการกลับมารวมกันเฮ้ยขอหน่อยซีซี ขอพี่หน่อย เฮ้ยให้กินเหรอ ซีซีให้กินเหรอ thank you ใครวะเนี่ยใจดีจังฟิลิปปี้ตามผมมาครับผมหนีก่อน โอ้ยอย่ายุ่งกับพี่เลยติดมุมครับไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ยาไอ้ยา ชื่อนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรไปไกลๆกูขอโทษนะครับอาจจะทะลึ่งนิดนึงแต่ว่าผมว่าชื่อนี้ work ครับ ลูกกระโปกตาแดงน้ำแห้งก็ตาย <laughs> เราเป็นลูกกระโปกเล็กๆที่พิการด้วยนะครับเพราะว่ามีลูกเดียว <laughs> เอ้าสุดแผนที่แล้วหลบๆซ่อนๆอยู่แถวๆนี้นะครับเพราะว่าปลอดภัยกว่ากินไปเรื่อยครับจริงๆเกมนี้สามารถเล่นผ่านแอปในมือถือได้ด้วยโอ้โหใครเนี่ย โค้ชฟุตบอลเหรออ้อเลี้ยวเข้าไปหลบในลูกนี้ แดกกูสิแดกกูสิเฮ้ยมึง งงงงงงทำไมลูกกูเล็กลงครับ <laughs> ดูลีลาด้วย ไม่ได้แดกกูง่ายๆนะครับบอกไว้ก่อน ไม่ได้มากับดวงมากับเทคนิคหักหลบเนี่ย กระชากกลับ <laughs> คือเกมมันไม่ได้มีอะไรมากแต่มันเพลินมากนะครับ เขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่พนักงานออฟฟิศแอบเล่นมากที่สุด <laughs> ในระหว่างทำงาน หลบในลูก ลูกหญ้านี่ก่อนลูกหนามลูกหนาม มาสิวัดกูเปล่า รู้ว่าใครได้อยู่ใครได้ไป อยากจะลองสิงกันดูก็ได้ อยากจะลองสิงกันไหมล่ะฮะเก็บครับเก็บเกี่ยวทุกเม็ดครับแล้วเราก็มาปะกันไม่ได้ครับยังกินกันไม่ลงเฮ้ยข้างล่างของกินนี่ รวมล่าง น่ากลัวว่ะ เก็บครับ <laughs> ไม่ถึง เอา แซดอีเกาหลีอ่านว่าจาง จางโกนะครับจางโกอาจจะโอ้โหโอ้โห นี่ถ้าลูกใหญ่กว่านี้รวมร่างรวมร่างมาสิมึง จังโก้ไหมล่ะมึง ลูกกระโปกมาแล้วครับ รวมครับจังโก้มารวมร่างกัน จังโก้นายกับฉัน น่าจะเข้ากันดีเป็นกิ่งทองใบหยก เสียงเหมือนหมาเลย รวมร่างครับกลับคืนสู่ สังเวียน มีแต่ลูกใหญ่ๆว่ะช่วงนี้ ต้องรีบหนีนะครับเราเป็นเหยื่อนะครับเนี่ยเรากำลังจะโดนนะครับไอ้เขียวเอาแน่ครับไอ้เขียวเอาแน่เอาแน่ไอ้เขียว เฮ้ยเอาวะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง กระโปกหนีเร็วลูก โอ้โหย ไอ้นั่นที่หนึ่งครับ นั่นคือที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ครับลูกสีฟ้า อืมทำเลแย่มากแถวนี้ จะไปทางไหนดี กูต้องการจะติดหนึ่งในสิบ ชีวิตแม่งต้องดิ้นรนมากเกมนี้ Survivor สุด ข้างบนกำลังจะลงมานะครับ เราไม่ควรจะสูงสิงกับพวกนี้มีทางเดียวคือต้องรวมร่างกลับซึ่งแม่งยังรวมไม่ได้ โอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้โห ก็อยากจะขอสักอย่างอยากจะโอ้ no โอ้ยมันไล่ล่าเราอะโอ้โหยโอ้โหยตันว่ะ มีทางเดียวครับลูกกระโปงสองลูกต้องกลับมารวมกันครับถึงจะรอด ระหว่างนี้ผมก็หนีแบบมีทักษะนิดนึงนะครับ รวมร่างเร็วนัด รวมร่างครับเออ เวลาใกล้จะรวมนี่กดขยี้ได้เลยนะครับมันจะรวมเร็วขึ้นครับ และในขณะเดียวกันนั่นเอง โอ้ยถ้าได้ลูกเขียวนี่ อย่าไปยุ่งกับพวกมันเลยจริงๆไอ้นั่นรวมแล้วอะมันจะใหญ่มากครับเราหนีดีกว่า เรามาเล่นกับพวกนี้ดีกว่าครับ อยู่ในโซนของเราเอง รีบไปรีบออกทางซ้ายไปนัด รีบหนีไปทางซ้ายก่อน ก่อนที่ลูกเหลืองมันจะกลับลงมาครับ มันขึ้นไปติดที่สิบแล้วอะลูกเมื่อกี้ซึ่งเราก็ ต้องลงทางทิศใต้หนีลำบากเหมือนกันนะครับเนี่ย ไอ้เหี้ยอย่าดิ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  อย่ายุ่งกับกูดิ หนีครับ เสียน้อยเสียมากครับ เราต้องยอมแยกร่างเพื่อรักษาส่วนใหญ่เอาไว้นะครับ โอ้ วิกฤตการณ์มากโจ๊กเกอร์กับลูกกระโปงน่าจะพอๆกันอยู่ครับตอนนี้เรามีลูกกระโปงสามลูกด้วยกันก็พิการนะครับเป็นลูกกระโปงพิการสามลูก ข้างล่างแม่งน่ากลัวข้างบนแม่งก็ต้องมีลูกใหญ่กว่านี้เชื่อป่ะ โอ้โหอะไรเนี่ยแถวนี้ อะไรกันฮึ รวมล่างเร็วเออ กลับมาแล้วครับ แม่ไม่ใช่ทีหนึ่งโอ้ยโอ้ยตรงนู้นนัวมากเรานี่ต้องรอหาจังหวะดีๆที่จะกินลูกเล็กนะครับแบบนี้ไอ้ฮาจิก no โอ้โหโดนแล้วครับหนึ่งลูกนัด หนีให้พ้น ลูกกระโปงหนีไป ค่อยๆเบี่ยงอุ้ยอุ้ยหนีครับ หนีครับไม่นะ ลูกกระโปง ต้องซ่อนครับ เราต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมนิดนึงครับซ่อนตัวอยู่แถวนี้ อย่างน้อยก็ป้องกันตัวจากลูกใหญ่ๆได้ โอ้โหโดนแดกไปอีกแล้วครับยิ่งเล่นยิ่งเล็กลงเรื่อยๆทุกคนต่างแบบดูเชิงกันอยู่ตรงกลางครับ เราหาทางออกแล้วครับอืดอย่าเดี๋ยวแตก รวมร่างกลับคืน อ้อค่อยยังชั่ว น่าจะกินเราไม่ได้ครับ แต่ข้างบนกินเราได้ครับอาร์เจนตินาเย็ดเครมึงมาเล่นเลยเซิร์ฟเอเชียเนี่ยเอาเว้ย โอกาสทำมาหากิน มาอีกครั้ง เราจะโตได้ก็ต่อเมื่อเรากินเขาแล้วเราอยู่รอดกลับมารวมเป็นลูกใหญ่นะครับแต่ผมชอบนะตอนเป็นหลายๆลูกอ่ะมันแบบกวาดได้ทั้งแถวดี รวมรวม โอเค ทีมไทยเป็นไงบ้าง ทีมให้หนึ่งเซลล์ครับแม่คนไทยก่อกลุ่มกันไปดีไหมช่วยกันเบ้า ช่วยกันเบ้า เราสามารถช่วยกันได้นะครับ ถ้ารอดนะ โอ้แต่ไม่รอดแล้วล่ะดูทรง ด็อกขอลูกหนึ่ง อ้าวตีมาน ตีมานเล่นอย่างนี้ก็โดนพี่สิครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย โอ้ โอ้ดูมันดิ โอ้ โอ้ มันเล่นช่วยกันครับถ้าช่วยกันมันจะเล่นได้ไกลขออีกสักรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วลูกกระโปกทองคำ <laughs> เมื่อกี้นี้ธรรมดายังไม่ advance นะครับรอบนี้เรามาเป็นทองคำ อ้า ไม่ได้เริ่มเลยอ่ะเราจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอ้า มือมันลื่นไปหน่อยเมาส์เราแรงมาก เออกระต่ายน้อย กระต่ายน้อย กระต่ายน้อยว่าไง กระต่ายน้อยช่วยกระโปงด้วย กระโปงยังเลี้ยวหลบมาได้ครับเอื้อ เอื้อ เข้าเลนซ้ายสุดมึงไม่มีอะไรจะกินกันหรือไงฮะ ถึงได้กินปลาตัวเล็กๆอย่างฉัน ไทยไทยโอ้ อย่า อย่ายุ่งกับกู เห็นคนไทยโดนกินไปต่อหน้าครับรู้สึกสลดมากน่ะไอตีมานตายแล้วครับสมน้ำหน้ามันเมื่อกี้นี้ ว้ายตีมาน กระต่ายน้อยหายไปไหนเนี่ยเธอไม่อยากจะรวมกับฉันแล้วเหรอ คนไทยเหรอโชคดีนะโทษทีพี่หิวเราจะต้องรอดรูนี้ไปครับ เราต้องรอดไปให้ได้ครับ ไอ้สมน้ำหน้ามึง สมน้ำหน้ามึง เอ้า โอ้โหทุกคนต่างตะกาตะกามมากครับแล้วดูผลผลกรรมก็เป็นอย่างนี้ฮะแม่งเอ้ยพลาดอดแดกเลยและขณะนี้ ลูกกระโปรงทองคำก็ยังไม่ใหญ่ขึ้นเลยแถมเสียไปอีกครึ่งนึงด้วยเนี่ยเฮ้ย ขอกินหน่อยมัมมัม มัมมัมขอกินหน่อยมัมมัม <gasps> ซ่อนเร็ว ฮึช กล้าเป้าฟิลิปปีกาเป้า <gasps> มันกล้าว่ะโดนแดกไปมึงตายพวกมึงตายเอาละครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆก็เล่นให้ดูนะครับเห็นคนบอกอยากให้เล่นให้ดูก็เล่นให้ดูนะครับวันนี้ก็สนุกสนานพอสมควรที่ทำได้ดีที่สุดก็คือเอ่อเจ็ดนาทีนะครับอยู่ได้เจ็ดนาทีใหญ่สุดคือห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะครับที่เราสามารถขยายตัวได้ก็ถือว่าอ่อนนะครับแต่เดี๋ยวก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเบื่อๆก็เข้ามาเล่นกันอาจจะเจอกันก็ได้นะครับถ้าเจอลูกกระโปรงก็ทักทายด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อมกล้วย
เอากล้วย
อมกล้วย
เอากล้วย
มาหาพอนี้ลูกอมกล้วย
โอเค เออ